โยนให้เขาลูก เอ้า ไม่โดนเลย อ่ะอ่ะเอามาโยนมาโยนมา
ของจริง
เยอะมากใหญ่มาก
น่าจะเป็นพันตัวได้นะ
อุ้ยมันวิ่งมาเต็มเลย
โอ้ โอ้
น้องแบบ
โอ้
เอาอันนี้ให้เขาลูกอ่ะ ไม่ให้เลย จับอย่างเดียว จับ
จับอีกแล้ว
โอ้โห
แรงเยอะ
อืม นี่มาจับได้ยัง ว้าย อ๋อ มันติดกันเหรอ
มันเชื่อมกันบันไดอะนะ
อ๋อ เออเออ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาที่สวนนกยูงสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ ถึงแล้ว เข้าไปข้างในกัน
หญ้านี่ให้กระต่ายได้อย่างเดียวนะ แต่กระต่ายเขากินได้ทุกอย่างเลย ถ้าเป็นสัตว์อื่นจะกินขนมปังกับผักบุ้งอุ้ยโทษค่ะอะไรกระเด็นผักบุ้งเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่แมลง
แมลง
บินชนเนวา
แมลง
เออนี่ตัวสาวหวานจัง
โทรมาสักว่า
ได้แล้วค่ะ
บินชนเนวา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่เสียค่าเข้าผู้ใหญ่คนละแปดสิบบาท เด็กสี่สิบ แต่ว่าเด็กอายุไม่ถึงสองขวบก็ไม่เสียค่ะ อ่ะก็ซื้ออาหารมาด้วย
ก็ไม่แพงนะอาหาร
อาหารนี้ เป็นชุด
ผักบุ้ง เออนี่
ผักบุ้งกันละสิบบาท ขนมปัง แล้วก็มีหญ้าแห้งด้วย ไปเลยบ้า แต่ว่าไก่มันเป็นตัวสีขาวนะ
ว้า
<laughs> มันดูน่ารักดี
ไก่เต็มเลยกุ๊กกุ๊ก
ไก่กู
กุ๊กกุ๊ก
ยืนยืน
ชอบไหมลูก
มามะโอ้ยอยากให้ไก่เหรอลูกแล้วไก่อยากกินอะไรอ่ะ
อยากอยากให้
อุ้ย ไก่มันกินอะไรอ่ะ
เอาอาหารให้หน่อย
เอาอะไร
มามาไม่มั่นใจอ่ะ ลองเอาอันนี้แหย่กรงให้เขาสิลูก
อีมองฉันทำไม อย่ายื่นเข้าไปได้ไก่จิก
อุ้ยไก่กิน
เสียวว่าก
<laughs> อ่ะปล่อยปล่อยไว้ให้เขาลูก เอา มาใส่ให้มาใส่ให้ อุ้ย <laughs>
เอาอีกเหรอคะ
อุ้ยเดี๋ยวมาช่วยแหย่ มาว่ามันใหญ่ไปนะเนี่ย อ่ะ อ่ะเอวาจับ
จับเร็วลูกเออให้อาหารเขา
จับแล้ว โอ้ดิเขามา กินใหญ่เลย
ชอบปะเปล่า ชอบ
นอกสะดุด เก้า
ยืดชึบ
โอ้ ไป
ต่อไปเราไปที่ กรงนกยูงใหญ่
แต่เยอะมากนะ
ใหญ่เยอะมาก
ที่นี่กว้างนะ
ใช่นก นกยูง
อุ๊ย
อุ้ย
แล้วตัวนั้นอ่ะแผลอะ แผลแต่แบบยังสั้นอยู่
ไหนอ่ะ อุ้ย <laughs> หัวมัน เฮ้ยนกยูงร้องอย่างนี้เหรอเนี่ย
กลัวนกยูงไหม
เคยไปที่สวนสัตว์อะไรนะแล้วมัน <laughs> ขู่อะ นี่เรากำลังจะเข้ากรงนกยูงใหญ่มามาอุ้มดีกว่าลูก ว้าว นก
ไอ้วะนกยูง
เข้ายังไงอะ ขอเข้าหน่อยจ้านกยูง
โอ
นก้ยูง
โอ้เต็มเลย โอ้
เอวาชอบไหมจ๊ะ
เดี๋ยว
ชอบ
อืมลองดูผักบุ้งสิเอวาอะผักบุ้งยื่นให้เขาสิ
ลอง ลองผักบุ้งสิ
เขากินหรือเปล่า เฮ้ยเขากินอยู่
มันโดนลุมนะ
โยนให้เขาลูกเอ้าไม่โดนเลย อ่ะอ่ะเอามาโยนมาโยนมา โยนให้เขาลูกนี่ไงเขากินขนมปัง
เว้ย
อุ้ย
แต่สีสวยมากเลยสีน้ำเงิน
เอวาเล็งหน่อยสิลูก <laughs> นี่มาโปรย อ่ะเอวา <laughs> ตัวใหญ่มากเลยไม่เคยอยู่ใกล้นกยูงขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
เยอะมากนะ
ใช่ สมกับสวนนกยูง <laughs> เอ้า โยนอีกโยนอีก ปุ้ม ไปดูตัวนี้ดิ
มีตัวจะหลอยฮะ
<laughs> ตัวนี้จะมาแอบกินข้าวโพด <laughs> แอบเนียนแอบเนียนอ่ะเอวาให้ตัวนี้มั้งอะ
เฮ้ยเธอ
ตัวนี้ตัวสีน้ำเงินเนี่ย
มันเนียนมาก
โอ้ย
<laughs> ทำไมมากระพือปีกแถวนี้
ทางนู้นออกได้หรือเปล่า
ทางนู้นเหรอ
ไปดูไหม
ลองเดินไปก่อน อ่ะเอวาถือไปนะ ไปเดินตามป๊าป๊า เรามีกองทัพตามหลังอยู่ค่ะ
เรียกว่า ลูกกระจอก
ระวังเหยียบ
โอ้ยพี่เต็มเลยแถวนี้
เฮ้ยบ้านในนั้นมีเป็ดด้วย กาบ เป็ดร้องไงคะ อุ้ย
สวนนกยูงของจริง
เยอะมากใหญ่มาก
น่าจะเป็นพันตัวได้ เยอะเวอร์อะ
ป๊าป๊า
คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือนกยูงเหรอสวยจัง เป็นแบบไฮโซอ่ะ <laughs>
ไม่น่าจะเป็นไก่
ไก่เหรอดูหางดิ สวยมากอ่ะ
ปาเข้าไปดูข้างในเดี๋ยว
ดำขาว อุ้ยมันร้องด้วยเหรอป๊า
ว้า
หน้ามันเท่มากเลยอ่ะมีผมแบบดูดิผมยาวอ่ะเสยขึ้น อุ้ม อุ้ม นี่ อันนี้เราเดิน วนไปทางนู้นเนาะ เขาบอกว่าเดินวนได้เลยค่ะเป็นวงกลม ซ้ายหรือขวาหรือขวาหรือซ้ายก็ได้
ตรงกลางนี้จะเป็นสวนนกยูงหมดเลยนะ
ใช่เป็นกรงนกยูงใหญ่ ใหญ่จริง
ก็ไม่ให้ร้อนนะมันอยู่ใต้ต้นไม้ส่วนใหญ่
อืมร่มรื่นค่ะ ดูนกยูงมัน ลำแพนแล้วมันกลางหาง อันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะไว้ <laughs> ใหญ่มาก
ไม่มีใครสนใจฉันเลยเหรอ
<laughs>
อุตส่าห์กลางขนาดนี้
หันหน้ามาให้ดูหน่อยสินกยูง
เขาบอกเข้าไปดูสิจ๊ะ
<laughs>
คู่นะหาคู่
พี่หลอกไหมน้อง
เรียกข้าวมานาน
นี่ไงหันมาแล้วหันมาแล้ว
ว้ามาแล้วหันมาแล้ว ไอไม่ให้ดูหรอก <laughs>
เข้าไป
ตัวอะไรคะเอวา ตัวอะไรคะ อุ้ยมันวิ่งมาเต็มเลย
โอ้โห โอ้
<laughs> น้องแบบ
โห
เอาอันนี้ให้เขาลูกอ่ะผักบุ้งให้เขา
เบลลี่จัด
วิ่งมาแบบ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กัดแรงมาก
โอ้ย โอ้ย <laughs>
ตัวนี้คือตัวอะไรคะไอ้วา
ตัวอะไรคะลูก
ตัวนี้คือตัวอะไร
หมอ
ตัวอะไรก็ช่างดิวะ
แกะลูก แกะ โอ้
โอ้ย มันเอาขาออกมาแล้วอะ
อุ๊ย ไม่เคยเจอแบบว่าฝูงใหญ่ แล้ว
ประเด็นคือสีน้ำตาลด้วย
แล้วก็วิ่งแบบขนาดนี้มาก่อนเลย
สีน้ำตาลนี่นะ หรือเจอสีขาว
ใช่ ไปอื่นปะ
เฮ้ย
หืม
ดูลูกมันดิ
เอ้ย เพิ่งเกิดนะเนี่ย
เออน่ารักจัง
<laughs> ป๊าป๊าระวังมัน <laughs> งับ
มันจะ
โอ้โอ้
มันจะงับห้ำ
บาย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 แกะ
บ๊ายบายเร็วไปกันต่อ
ป๊าป๊า
ฮะ
กรงกระต่ายเข้าได้ค่ะ
ดึงดึง
ดึง ไม่มาตัวอะไรอ่ะ แกตายดูสิ อันนึงเขาแบ่งกันสามคน นี่เอาอาหารให้เขาก่อนลูก เย้ <laughs> อยากจับ
จับ
ลงมาถึงจับเลย
อยากจับ
จับ ต้องพูดด้วยนะจับ
นี่ย่า ย่าอันนี้สำหรับกระต่าย ให้เขาให้เขาเลย เจ้ากระต่าย เฮ้ย น่ารักจังเลย อ่ะ ยื่นให้เขาดูลูก อืม เอวาจับทุกตัวเลยค่ะ เฮ้ย เอวาดูดีสิ มันขึ้นมาหาเอวาแล้วเนี่ย เนี่ยดูดิ น่ารัก
จับ
จับ
โอ้ยขอแค่ได้แตะเองนะ
อ่ะ กิน
ให้อาหารเขาสิลูกเขาหิวอยู่นะ
ไม่ให้เลย จับอย่างเดียว จับ
จับอีกแล้ว ล้างมือด้วยนะ
ไหนเราไปตรงอื่นกันบ้างดีกว่า มีหลาย มันกว้างมากค่ะ ไปกัน ก๊อกน้ำใกล้ฉันอยู่ไหนคะ อ่ะยืน เฮ้ย น่ารักจัง มีตัวที่ไป ดมขาป๊าป๊าด้วยค่ะ
โอ้โหลองอันนี้สิ
เฮ้ย
ลองอันนี้ไหม
เอวาถืออันนี้ดีกว่า อันนี้เขาก็กินนะ เอาถือ อันนั้นทิ้งไว้ให้เขาอันนี้ถือค่ะลูก ดูสิ เขาแย่งกันกินใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้โห
มา
โอ้ มากันเต็มเลยป้า น่ารักไหม จับ น่ารักไหมคะลูก ดูสิ มีหลายตัวเลยอ่ะ เฮ้ย น่ารักจัง
เฮ้ยจับอีกแล้วอันเน่อันเน่หนีหนีไอ้เขินเขินแอบจับกระต่ายอ่ะ เอาไปนะเดี๋ยวแอบจับ
ไอ้หนีหนี
หนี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  เดี๋ยวก่อนเหรอ เอาหมวกหล่น
เอาพวกหล่น
พ่อโทษเตะกระต่าย ขอแค่ได้แตะ
จับทุกตัว
ไม่จะจะกัดมือแล้ว
มัน <laughs> โยนให้เขาไปเลยลูก โยนให้เขาเลยเออ อันนี้นี่นี่ อืมขอจับหน่อยเถอะ
แตะแก
อืมขอจับหน่อย
แตะแก
อืม
ไอ้ไปเห็นนะ
<laughs> เขินเขิน ไหนให้ตัวไหนลูก ให้เขาเลยโอ้ย เงี้ยว อุ้ยดูตัวนี้ที่หน้าแบบว่าน่ารัก
เยอะมาก
อันนี้ดูตัวนี้ดิ หัวฟูเลยน่ารักอ่ะ
หัวตั้งหัวตั้ง ที่มองเห็นตัวเล็ก
จะใจร้ายก็ไม่กล้า
อุ้ย
เป็นไงบ้างคะ
น่ารักมาก <laughs> กรงใหญ่อะ แล้วกระต่ายทุกตัวคืออ้วนท้วนอ้วนท้วม
ประเด็นคืออันนี้แตะทุกตัวเลย
จับจ้ะ
แตะทุกตัวเลย
มันน่า
จับทุกตัวเลยใช่ไหม
มันน่ารักนะ
เอ้ยเขินเอ้ยแม่งเอ้ยปลาลุยแกไป
<laughs>
เฮ้ยกวาง
ว้า เมื่อกี้มีกระต่ายนี่ก็มีเต่าค่ะ แล้วเต่าอย่างเงี้ย กระต่ายกรีด <laughs> ตัวใหญ่มาก
ใหญ่ ใหญ่กว่ามือเลยจ้ะ
เอวอยากจับอีกแล้ว ใหญ่มาก
ดูดิเล็กไปเลยอ่ะ เฮ้ยกลัวเดี๋ยวน้องน้องจะพุ่งใส่มันเนี่ย
เอวให้อาหารเขาสิอ่ะเอานี้ให้เขา นี่เลยพี่เต่า มาแล้วมาแล้ว มาเลย
ขยับทีแผ่นดินสะเทือน
<laughs>
น้องอ้าปาก
โอ้โหกัดดังกรวบ
<laughs>
อ๋อมี
อันนี้แตะไม่ได้นะลูก
อันนี้ตัวใหญ่กว่าเอวาอีกค่ะมีหลายตัวนะแต่ว่ามันอยู่ตรงนู้นนี่นี่เอวาดูนี่
จะมีตัวหนึ่งแอบอยู่
ใช่ มีตัวหนึ่งแอบด้วยเหรอ โอ้โหกัด กรอบมาก มันเหมือนมันไม่เคี้ยวเลยอะ
โอ้โหขยับทีดังครูด
<laughs> มันเหมือนอยากกัดเฉยๆอะ เข้าปากบ้างปะเนี่ย
เฮ้ยเข้ามันก็กลืนเลย
อ๋อ
ระวังมือนะ เสียวแวบ
สีสุดท้ายเอ้ย
โอ้ย
ขอจับกระดองหน่อยนึงได้ไหมโอ
ระวังระวังนะลูก
้ โอ้ยมันมอง กินแบบ <laughs> กัดคำใหญ่มาก
โอ้
โอ้ขยับตัวที อืม เอ้ย <laughs> เอามาทำคออย่างนั้น
น่าจะเหนื่อยไป
ไป
ไปกันต่อ
อึ๊บ โอ้ย นี่กวางดาว
วางดาว
เอวายืนป้อนเขาได้เลยลูกอึถึงไหม ถึงไหมอันนี้ใส่ไปในกรงให้เขากินเฮ้ยเอา
ไปหมดเลย
<laughs>
ไปหมดเลย
เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆให้เขาลูก อุ้ยใหญ่แท้ อืมตัวอื่นอุ้ยตัวนี้ดีกว่าป๊าป๊าขาวไอ้บ้า อ่ะถือไว้ เออ
แรงเยอะ
อืม นี่มาจับอันนี้ลูกอุ้ย แรงเยอะมากเดี๋ยวมายื่นยื่นให้เขา ยื่นให้เขา น้องถือนี่ ถือ จับ ใส่ให้เขา ตัวอะไรคะเอวา ตัวอะไรคะ ปลา
แต่
ปลาครับตัวใหญ่มาก ถ้าปลาครับต้องให้ ขวดนม เพราะเขากินขวดนม ปลาคาร์ฟกันค่ะว่า ยืนดีๆนะอ่ะนั่งยองๆ อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะจับ นั่งยองๆว้าย
ต้องจุ่มลงไปในน้ำค่ะ
ลอง
เออไม่น้ำมันตี
อีกทีนึง
จุ่มไปในน้ำลูก
มาจุ่มให้ โอ้ยโอ้ย
จุ่มจุ่มลงน้ำมาจุ่มลงน้ำ
มันก็มันขึ้นมาอย่างนี้
ดูหน้าไอ้วาดิ
มามาให้เองดีกว่า
ชอบเหรอ ชอบไหมคะ
จะเอาไป
เอาชอบเฉยสนุก
นม
นมของปลาลูก
จะให้เขาเหรอ
ของปลาจะให้เหรอ
มาให้เองดีกว่าลูกมันกระเด็นนะเอาป๊าป๊า
ว่าเราน่าจะไม่เหมาะให้อาหาร
มัน ทำไมมัน ทำไมมันโหดจังอะ
ไปเถอะ หมดแล้ว
ล้างไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้างสบู่ กระเด็นว่ะเอาไปไปไปเอาไปก่อน นี่เรามา ให้อาหารแกะกันนะเอวา อ่ะเอวา
ต้องหักไหม
มันใหญ่เกิน
ใกล้ๆมัน นี่ก็สูงอะ นี่สัตว์สองเท้าสองกลีบ
นี่ไงเอวา อ่ะเอวายืน ยืนให้เขานี่ เฮ้ยนี่ไง อ่ะมามาเด็ดให้ อ่ะยื่นให้เขาอีก มาเลยมาเลยโอ้
น้องโดนเพื่อนผลัก
เอาอีกเอาอีก อ๋อมันติดกันเหรอ
<laughs> มันเชื่อมกันบันไดอะเห็นไหม
อ๋อเออเออเออ ปุ๋ง ปุ๋ง แกะ ชอบกิน ขนมปังเหมือนเอวาเลยอ่ะ ปังอ่ะโยนให้เขาเลยลูก
ตัวนั้นหน้าขาวปากดำ
ว้าว
อุ้ยติดติดอุ้ย
ตัวนั้น
อุ้ย
อยู่บนหลังเพื่อน โยนเลย อ่ะโยน ชุ่ม แกะร้องยังไงลูก ร้องยังไงนะ เอ๊ะ เหมือน ช้างเหรอ
ไปกันต่อ
อาหารเหลือนะคะ เราก็เลยมาให้นกยูงต่อ เข้ามาเลย เดี๋ยวพาโยนให้เขาได้เลยนะลูก นี่ อ้ำ
ขามาเร็ว
มามาอันนี้ให้ อุ้ย <laughs> เอามันแกล้งแน่เลย
มันจะออกไปนี่
<laughs>
ไม่ได้แค่
โยนให้เขาเลยลูก นกยูง จบแล้วนะ วันนี้เราให้อาหารครบทุกกรงเลย ได้เข้าไปให้อาหารกระต่ายด้วยเนาะเอวาชอบกระต่ายไหมคะ ชอบ ชอบมากไหม ชอบมากไหมล่ะ <laughs> ก็ชอบอ่ะ
แค่ชอบไปเฉยหรอ
<laughs>
แล้วชอบมากไหม
อ่ะ
เออชอบก็ชอบก็ชอบโอ้ยโป๊มาแล้วเนี่ย
<laughs> โอเค งั้นไปกันก่อนนะคะ ฝากกด like กดแชร์ให้เอวาด้วยนะ กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วเอวา
จุ๊บให้ป้าหน่อย
บาย